สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 96.0 พูดตรงประเด็นนะครับวันนี้ผมตะวันเขียววิจิตรรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับเราจะมาพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะครับ รายการนี้นะครับ 96.0 พูดตรงประเด็นเราก็จะมาถามกันตรงๆตอบกันตรงๆให้ตรงประเด็นครับเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจเป็นประเด็นที่สังคมควรจะต้องรู้ไว้นะครับแล้วก็เรื่องราวที่เราจะพูดกันในวันนี้นะฮะผมจะไป พาท่านผู้ฟังนะไปทำความรู้จักกับไตเรือสักหน่อยนะฮะหลายๆท่านคงจะเคยได้ยินได้ฟังว่าไตเรือ พูดกันตามตรงมันก็เหมือนกับ กัปตันเรือนั่นแหละนะฮะแต่ว่าคำว่าไตเรือเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรต่อการประมงไทยรวมถึงภาครัฐเนี่ยได้เข้ามาสนับสนุนให้พวกเขาเหล่านี้นะครับยกระดับขึ้นนะครับ เราจะไปพูดคุยกันกับคุณบัญชาสุขแก้วครับอธิบดีกรมประมงตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณตะวัน
ครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง รายการพูดตรงประเด็นทาง FM 96.0 ทุกท่านครับ
ครับผมนะฮะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอธิบดีครับที่ให้เกียรติกับทางรายการมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของไตเรือนะครับโอ้โหนะครับจริงๆเราเคยได้ยินคำว่าไตเรือเนี่ยมานานแล้วนะฮะไป ภาคประมงต่างๆแล้วก็รู้ว่าคนนั้นเป็นไตเรือคนนี้เป็นไตเรือนะครับ ทราบว่าทางกรมประมงเองนะครับได้เคยมีการ จัดโครงการเพื่อพัฒนาศักยภาพของไตเรือขึ้นนะครับเรื่องราวตรงนี้มีความเป็นมาอย่างไงครับท่านอธิบดีครับ
ครับก็ ขอเรียนอย่างนี้นะครับว่า
ครับ
เราได้แก้ไขปัญหาภาคการประมงโดยเฉพาะหลังจากประเทศไทย ได้ ใบเหลืองจากสหภาพยุโรป
อืมครับครับครับ
แล้วก็ได้เชิญผู้ประกอบการทั้งประมงพาณิชย์ประมงพื้นบ้านเนี่ยเข้ามาพูดคุยแก้ปัญหาจนเราได้ใบเขียว
ครับ อืมครับ
เมื่อปี 2562 นะครับ
ครับ
กรมประมงก็ได้ดำเนินการแก้ปัญหาไป ร่วมกับส่วนต่างๆไปเยอะแยะมาก
ครับ
แต่มี คนสำคัญอยู่กลุ่มหนึ่งก็คือ ไตเรือไตเรือคือใครครับไตเรือจริงๆก็คือผู้ควบคุมเรือที่ออกไปทำการประมงในทะเล
อืม ใคร ครับ ครับ
นะครับเป็นผู้ที่คอยสั่งการ
อืม
เป็นหัวหน้าในเรือที่จะบังคับบัญชา
อื มอืมอืมครับผม
เรือบางประเภทเช่นเรืออวนล้อมจับเนี่ยมีคนงานทั้งลำถึง35คน
ครับ
เรืออวนลากอาจจะมีเกือบ20คนก็แล้วแต่ทีนี้เราพบว่า เรือในประเทศไทยนะครับเป็นเรือพาณิชย์อยู่ประมาณ 9,800 ลำครับและก็เป็นเรือพื้นบ้านเล็กๆ
ครับ
50,000 ลำ
อืม
นั้นไตที่เรียกว่าไตนี่ก็อยู่ในเรือพาณิชย์ที่ 9,800 ลำนี้นะครับ
อืมครับผม
มีข้อมูลลึกกว่านั้นเนี่ยใน 9,800 ลำที่เป็นเรือพาณิชย์เนี่ย90%เนี่ย เป็นไตที่ไม่ใช่เป็นเจ้าของเรือ
อ๋อครับ
เจ้าของเรือลงเองเนี่ยแค่ 10%แต่ไตเนี่ยถึง90%ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ ครับ
หลายปีก็ได้ประชุมอบรมสร้างความรู้ แก่เจ้าของเรือ
ครับ
แต่ไตเนี่ยไม่เคยได้รับการพัฒนามาเลย
อื ม ครับครับครับ
ก็เลยมองว่าไอ้ความสำเร็จที่เราจะแก้ไข ใน ด้านต่างๆในทะเลไม่ว่าจะ เรื่องกฎหมายเรื่องการใช้เทคโนโลยีใหม่ระบบติดตามเรือ
ครับ
เขตที่ห้ามทำเขตปิดอ่าวฤดูกาลที่ต้องขอความร่วมมือ
อื ม ครับ
หรือที่ยิ่งกว่านั้นคือเรื่องสิทธิมนุษยชนคนงานในเรือเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เหมือนสถานประกอบการเนี่ยเขาก็ต้องมีเวลาพักเขาจะได้กินอาหารเพียงพอเขาต้องได้รับการดูแลเหมือนกับโรงงานข้างบนฝั่งเนี่ยจะทำยังไงสิ่งเหล่านี้นะครับจะ
ครับ ครับ
ให้เกิดขึ้นให้ได้ก็เลยกรมประมงเองได้คุยกับสมาคมประมงแห่งประเทศไทย ก็เลยคิดโครงการขึ้นมาก็คือชื่อโครงการเต็มๆก็คือผู้ควบคุมเรือประมงไทยเพื่อการทำการประมงที่ยั่งยืน
ครับ
ถ้าภาษาที่เรียกติดปากเรียกว่าไตรักชาติ
อ่าเท่เลยคำนี้ไทยเท่เลยฮะ
ซึ่งเราพบว่าทรัพยากรที่จับ โดยในทะเลนะครับเรามีสัก
<laughs> ครับ
1.5 ล้านตันในแต่ละปีเนี่ย
ครับ
เรือพื้นบ้านเนี่ยจับอยู่ 200,000 กว่าตันนอกนั้น 1.3 ล้านตันนะครับที่จับโดยไต
อืม
ไตเนี่ยคือบุคคล สำคัญผู้หาปลาเลี้ยงคนผู้สร้างความมั่นคงทางอาหาร
ครับ
เราก็เลยจัดอบรมหลักสูตร ไตรักชาติขึ้นมาเพื่อที่จะให้ไตนะครับได้หนึ่งเลยที่มุ่งหวังตอนแรกคือให้ภูมิใจใน
ครับ
วิชาชีพ
ครับ
ของตนเอง
ครับ
ท่านเห็นเรือที่วิ่งอยู่ในทะเลที่ออกไปทำการประมง
ฮะ ครับ
ท่านคิดดูนะลำหนึ่งไป20 วัน
เออเป็นเดือนเดือน
ไปทำ
อืม
ก็ตอนนี้กฎหมายห้ามเกินเดือนต้องเข้าฝั่ง
อ๋อครับครับครับ
ท่านคิดดูเขาไปอยู่20 กว่าวันเนี่ย
ครับ
ห่างครอบครัว
ครับ
ไปอยู่ในที่แคบอยู่กับ คนงานบางทีก็เป็นคนต่างด้าว
อืม ครับผม
นะครับอย่างเนี้ย จะให้ทำยังไงที่จะให้เขาบริหารจัดการที่ยิ่งกว่านั้นคือกฎเกณฑ์ของรัฐ ห้ามใช้โน่นนี่เนี่ยเขาก็ควรจะต้องรู้เพราะเขาเป็นผู้ไปปฏิบัติจริงที่ในทะเล
อื
ฉะนั้นในโครงการนี้นะครับก็ไปให้ความรู้
มครับ
เยอะมากครับ
ครับ
เขาก็ให้ความสำคัญหลังจากอบรมผ่านไป4รุ่นเขาเสนอขึ้นมานะครับจะขอตั้งเป็นเครือข่ายไตรักชาติขึ้นมา
อืมครับผม
ปัจจุบันก็มีเครือข่ายแล้วแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็ในเรือทุกลำก็มีวิทยุสื่อสารสามารถติดต่อพูดคุยกันได้ สิ่งสำคัญกว่านั้นหลังจาก โครงการนี้เราดำเนินการไปมาประเมินความพึงพอใจ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่สิ่งที่พบก็คือคดีต่างๆนี้ลดลง
อืม อืม ครับ
การลงทุนของรัฐที่จะต้องไปออกตรวจจับบังคับใช้กฎหมายเนี่ยก็ประหยัดทรัพยากรของชาติแต่ยิ่งกว่านั้นเองเนี่ย
ครับ ครับ
ไตเหล่านี้นะครับเขาพร้อมที่จะรับรู้รับฟังแล้ว เอาไปขยายต่อ
อืม
นะครับขยายต่อตอนนี้เราอบรมไปแล้ว4รุ่น
ครับ ครับ
แต่เขาเนี่ยไปเชิญชวนไปสร้างความเข้าใจในหมู่ไตด้วยกันเนี่ยนะครับ
อืม
ซึ่งแล้วก็เรียกร้องว่าควรจะมีเพิ่มมากขึ้นกรมก็กำลังจะจัดทำ หลักสูตรนะครับเพื่อที่จะ เพิ่มขึ้นแต่ทั้งนี้ต้องหาเวลาว่างเพราะว่าเวลาของเรือที่ออกเนี่ยไม่ตรงกัน
ครับผม
ครับ
ครับ
อันนี้คือที่ไปที่มา
อืมโอ้โหจากที่ท่านอธิบดีได้บอกแหละว่าจริงๆแล้วเรือ 9,800 ลำที่ไต่เรือมีบทบาทในการบังคับควบคุมเรือออกไปทำการประมงต่างๆเหล่านี้นะครับไต่ก็ต้องมี 9,000 กว่าคน 9,000 เกือบหมื่นคนอย่างเงี้ยถูกต้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า
ใน 9,800 ลำเนี่ย
ครับ
เจ้าของเรือลงเองเนี่ยประมาณ 10% ก็ตีว่าประมาณ 1,000 ลำนิดๆนอกนั้นประมาณเกือบ
อื ม
8,000 ลำเนี่ย
ครับ
ไตก็คือเป็นผู้จัดการเรือ
ผู้จัดการเรือ
ที่เจ้าของเรือไปจ้างมาเป็นไต
อืมครับ
ฉะนั้นโครงการคำว่าไตรักชาติก็คือ ที่ผ่านมาเราอบรมให้ความรู้กับเจ้าของเรือเนี่ย มากแล้วนะครับแต่ว่ากับไตเนี่ยยังไม่ค่อยได้
ครับ
ไปยกระดับ
ครับ
เขาขึ้นมาก็เลยเป็นโครงการที่ดำเนินการมาเป็นปีที่2นะครับท่านครับ
ครับท่านอธิบดีบอกเลยว่า เราทำมา4รุ่นแล้วนะครับรุ่น1รุ่น2รุ่น3รุ่น4นะครับเริ่มมาตั้งแต่ปี67ใช่ไหมครับท่านอธิบดีครับ
ครับเริ่มแรกปี67ครับประมาณเดือนมิถุนา2567 ตอนนั้น
อือฮึ ครับ
ไปจัดที่จังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีตราดก็รวบรวม
อืม
ไตรุ่นแรกนะครับรุ่นหนึ่งมาอบรมกันที่
ครับ
โรงแรมคามิโอแกรนที่จังหวัดระยอง
ครับ
ซึ่งตอนนั้นก็เป็น รุ่นแรกก็เดินทาง มีคนหนึ่งแปลกมากมาจากปัตตานี
ฮะ
บินมาเลยครับเพื่อขอมาอบรมขอเป็นอบรมให้ได้รุ่นแรก
โอ้ อืมทั้งที่ตอนแรก
พอรุ่นถัดไป
เราวางกลุ่มเป้าหมายว่า จะเป็นไตเรือทางฝั่งตะวันออกก่อนนะแต่ว่าทางภาคใต้ก็อยากมาอบรมด้วยเลย
ครับเขาทราบเขาเป็นนายกสมาคมอวนล้อมแล้วก็
อืม อ๋อครับ
เขาเป็นนักพัฒนาที่ใช้นวัตกรรมใหม่ๆเช่นเรือของท่านเนี่ยนะครับมา
ครับ ครับ
ท่านไปเอานวัตกรรมเรื่อง power box ในการที่จะลดแรงงานในการที่จะใช้ตัวที่จะสาวอวนอะไรเหล่านี้ เขาก็จะนำความรู้ที่เขามีมาถ่ายทอดให้กับ
อืม ครับ
เพื่อนที่มาร่วมรุ่นซึ่งเป็นอะไรที่ เหนือความคาดหมายครับที่ดีมากๆครับ
อืม ก็คือเอามา
ครับ
เผื่อแผ่ให้กับไตเรือคนอื่นๆด้วยอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อ โอ้โหแสดงว่า จากเป้าหมายของเราจุดมุ่งหมายของเราเพื่อที่จะให้ความรู้ไตกลายเป็นว่าเรามีไตเรือเขาเรียกว่าต้นแบบ ที่จะนำเอานวัตกรรมใหม่ๆมาให้ไตเรือคนอื่นๆได้นำไปปฏิบัติตามทำตามหรือเอาไปใช้ด้วยโอ้อันนี้ดีเลยนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
รุ่นหนึ่งนะฮะรุ่นหนึ่งที่ระยองนะครับก็มุ่งหวังทางไตเรือฝั่งตะวันออกนะรุ่นสองที่บอกว่าเป็นไตเรือฝั่ง การทำประมงฝั่งอันดามัน
ได้ครับตั้งแต่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูล
อืม ครับ
รุ่นนั้นก็ไปจัดกันที่พังงาจังหวัด
โอ
ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากครับ
้ ครับครับ
ผู้เข้ารับการอบรมก็สมัครมาล้นหลามนะครับเพราะว่าเรามีหัวข้อการอบรมที่ต้องปฏิบัติด้วย
อืม ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปฐมพยาบาลการช่วยเหลือนะครับคนที่อยู่ในเรือ
ครับ
การใช้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ
ครับ ครับ
นะครับสุขอนามัยในเรือการ รักษารับรองมาตรฐาน
อือฮึ
ให้เรืออยู่ที่มาตรฐานเพื่อจะจับสัตว์น้ำมาให้ผู้บริโภคกินที่ปลอดภัย
ครับ
ไม่ใช้สารเช่นสมัยก่อนเคยได้ยินว่าจับแล้วต้องดองฟอร์มาลีน
อ่าฮะฮะ
อย่างเนี้ยนี่เขาจับแล้วเขามีน้ำแข็งแล้วก็มีกระบวนการจะทำยังไงให้สัตว์น้ำยังสดอยู่อย่างนี้ครับเพื่อที่จะลดสิ่งที่จะปลอมปนซึ่ง
ครับ ครับ
จะเห็นว่าหัวข้อที่ ให้การอบรมเนี่ยนะครับ จะเป็นสิ่งที่ เขารับได้แล้วว่าเขาพร้อมจะนำไปสู่การปฏิบัติครับ
อืม โอ้ผมว่ามันฟังดูแล้วเนี่ยผมว่าถ้าองค์ความรู้โดยทั่วไปเนี่ยนะไตเรือหรือแม้แต่เจ้าของเรือเองก็ตามเถอะนะครับอาจจะไม่สามารถที่จะหาความรู้ต่างๆเหล่านี้ได้จากแหล่งใดแหล่งหนึ่งนะครับทางกรมประมงเองพอสร้างองค์ความรู้นี้แล้วก็นำไตเรือมาเข้าสู่ระบบการอบรมจน สามารถที่จะเรียกว่าเป็น Smart Master Fisher ได้เลยนะฮะหรือไตเรือรักชาติเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่
มันมีประโยชน์มากๆนะมีประโยชน์มากๆเลยคราวนี้ สี่รุ่นนะเมื่อกี้เราบอกรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามเป็นประมงอ่าวไทยตอนล่างนะครับจัดอบรมที่สงขลารุ่นสี่นี่เป็นประมงอ่าวไทยตอนบนก็จัดอบรมที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับผมว่าจำนวนเนี่ยมันอาจจะยังน้อยอยู่นะครับแสดงว่าโครงการมันจะมีต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับท่านอธิบดีครับ
ครับครับโครงการจะมีต่อไปเรื่อยๆครับแต่ที่สำคัญเขาได้ยกระดับของเขาเองในรุ่นนี้
อืม ครับ
ซึ่งเราจะเห็นว่าได้ครอบคลุมจังหวัดชายทะเลทั้ง 22 จังหวัด
อืมครับ
ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน
ครับ
เขาจะยกเป็นเครือข่ายไตรักชาติ
ครับ
ฉะนั้น การที่ กรมประมงเองก็จะเพิ่มนะครับในการอบรมนะครับเพื่อให้ได้เพิ่มมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการจะเอาคนมาอบรมเนี่ย
ครับ
มันต้องเป็นห่วงเวลาที่เขาต้องกลับจากการทำการประมงแล้วด้วยเพื่อไม่กระทบต่อรายได้
ครับ
ซึ่งเรือประมงบางประเภทเนี่ยเช่นหัวล้อมเนี่ยอาจจะไป3 วันถึง5 วันถ้าหัวลากเนี่ยเขาไปครั้งหนึ่งก็12
อืม
วันครั้งหนึ่ง24 วันอย่างนี้ครับต้องหาเวลาที่ตรงกันฉะนั้น
ครับ
ไต่ที่จะมาอบรมนี่ช่วงที่ไต่ไม่อยู่เรือก็ต้องหยุด
อื
ก็ต้องหาห่วงเวลาที่ตรงกันอันนี้ต้องเป็นการประสานกับชมรมสมาคมการประมงในแต่ละจังหวัดเพื่อให้ลงตัว
ม ครับ ให้เหมาะสม
ให้เหมาะสมใช่ครับ
ไม่งั้นลูกเรือก็ขาดรายได้ไปด้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับท่านทีดีครับ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
นะฮะทีนี้เรามีการสำรวจไหมครับว่าผู้ที่เข้าอบรมในสี่รุ่นเนี่ย มีกลุ่มประมงกลุ่มไหนที่เข้ามาเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามครับท่านครับ
ครับตอนนี้กลุ่มอันดับหนึ่งเป็นกลุ่มอวน ล้อมจับนะคิดเป็นร้อยละ 32.7 ก็คือร้อยละ
อืมครับ
30.7 เป็นอวนล้อมจับถามว่าทำไมกลุ่มนี้สำคัญเพราะ
ครับ อืม
บรรดา เรือที่ทำการประมงที่ใช้ลูกเรือมากที่สุดก็คือกลุ่มอวนล้อมจับ
ครับ
นะครับในเรือแต่ละลำนะครับ
ครับ ครับ
รองลงมาคือกลุ่มเครื่องมืออวนลากแผ่นตะเข้
อือฮึ
อีก 5%
อือฮึ
นะครับ
ครับ
กลุ่มครอบหมึก 15% นอกนั้นก็เป็นกลุ่มทั่วๆไปมีปลาตัก
อื ม
มี อวนลอยอะไรต่างๆครับแต่กลุ่มมากสุดก็เป็นกลุ่มอวนล้อมจับครับ
ครับ ครับจากผลงานหรือจากการอบรมที่ผ่านมารวมถึงการต่อยอดของกลุ่มไต๋รักชาติจนกลายเป็นเครือข่ายไต๋รักชาติขึ้นมาแล้วเนี่ยนะฮะทางกรมประมงหรือท่านอธิบดีมองไหมครับว่ามันส่งผลประโยชน์อะไรต่อ วงการประมงหรือบ้านเราบ้างครับท่านครับ
ครับก็ จากการอบรมมาแล้วก็ไปดูเปรียบเทียบกับที่ เกาะฮอกไกโดนะที่ญี่ปุ่นเนี่ยผมมองว่าเราจะทำยังไงจะยกระดับ
อืมครับ
พี่น้องชาวประมงโดยเฉพาะไตเนี่ยให้เทียบเท่า โดยเฉพาะเรื่องการ รู้จักใช้ทรัพยากรที่เกิดความคุ้มค่าและความยั่งยืน
อืมครับ ครับ ครับ
อันในโลกปัจจุบันเนี่ยเขา มองกันที่เรื่องความยั่งยืน
ครับ
ฉะนั้น ไตกลุ่มนี้นะครับที่ได้ผ่านการฝึกอบรมเนี่ยซึ่งเรามีหัวข้อเหล่านี้ด้วยเนี่ยมาตรการต่างๆที่รัฐไป รับมาจากต่างประเทศข้อตกลงต่างๆในการใช้ทรัพยากร ต่างๆเนี่ยกลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มแนวหน้าที่รับทราบและพร้อมจะปฏิบัติ ถ้าหลับตาดูวันหนึ่งนะครับ ผู้ไปปฏิบัติจริงๆรับรู้นะครับและนำไปใช้ไม่ว่าเครื่องไม้เครื่องมือหรือแรงงานอย่างนี้นะครับไม่มีการบังคับเนี่ยโอ้ยกลุ่มชาวประมงของเราเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีเกียรติ
ครับ ครับ
เป็นกลุ่มที่ ช่วยยกระดับภาคการประมงก็จะนึกภาพได้ว่าการจะให้ทรัพยากรในทะเลที่ตั้งเป้าให้ยั่งยืนนั้นเนี่ยเกิดไม่ได้เลย
ครับ
ถ้าผู้ที่ลงไปทำการประมงจริงๆเขาไม่รับทราบว่ามันคืออะไรแต่วันนี้ไต
อืม
ซึ่งไตรักชาติเนี่ยเขาจะเป็นหัวขบวนนะครับที่จะเป็นวิทยากรตัวคูณด้วยซ้ำไปนะครับที่จะนำไปใช้เนี่ย
ครับ อืม ครับ
มันก็จะทำให้ท้องทะเลของเราเนี่ยบรรลุวัตถุประสงค์ทุกด้านที่เราต้องการเลยเพราะเขาคือผู้ปฏิบัติจริงที่พร้อมจะปฏิบัติและก็รับทราบของแนวความเป็นไปของโลกอันนี้พูดในภาพใหญ่เลย
ครับ ครับ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ภูมิใจของกรมประมงมากๆครับที่จะทำและก็เราพบว่าผลการกระทำผิดกฎหมายในรอบ
ครับ
หลังที่เรามาประมวลแล้วเนี่ยมันลดลง อย่างเห็นได้ชัด
ครับ
จากความร่วมมือของไตครับ
ครับผมโอ้โหฟังแล้วนี่แหละครับทำให้การประมงไทยผมว่าไม่ใช่มีเศรษฐกิจที่ดีมีรายได้ที่ดีผมว่ามันจะสร้างความยั่งยืนให้กับการประมงไทยด้วยนะครับท่านอธิบดีครับ
ครับอันนี้ชัดเจนครับ
ครับเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณครับคุณบัญชาสุขแก้วอธิบดีกรมประมงที่ได้มาให้ข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับไตรักชาติแล้วก็ไตนี่แหละครับไตเรือนี่แหละครับที่ได้สร้างความเป็นหนึ่งในตัวจักรสำคัญที่จะสร้างความมั่นคงให้กับการประมงบ้านเราด้วยนะครับขอบพระคุณท่านมากนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะฮะนี่ก็ทำให้ไตเนี่ยมันสร้างพลังนะสร้างพลังกลายเป็นผู้นำทางทะเลพร้อมขับเคลื่อนภาคการประมงไทยให้เติบโตได้อย่างสมดุลนะฮะมันก็ต้องควบคู่ไปกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็การใช้ทรัพยากรทางทะเลอย่างยั่งยืนด้วยนะครับเอาละครับเป็นประเด็น